ผมจะกระโดดข้ามไปที่ท่านนายกลุงตู่แน่นอนที่สุดนักข่าวเอาไมค์จ่อปากท่านนายกลุงตู่ถามเรื่องแลมโบ้
ต้องถาม จะจัดการยังไงทุกคนอยากรู้ว่าเจอแบบนี้ปลดไหมปรับไหมเปลี่ยนไหมไปฟังท่านนายกตอบอย่างไรเชิญค่ะ
นั่นสิ
ก็เขาชี้แจงไปแล้วนะผมก็เรียกเขามาสอบถามแล้วนะ ก็เขาก็ชี้แจงออกไปนะทั้งหมดเขายอมรับว่าถ้ามันผิดกฎหมายอะไรต่างๆเขาก็ยอมรับทุกอย่าง เขาก็บอกเขาเหตุผลของความจำเป็นในการที่เขาทำหรือพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาในอดีต แล้วก็ขอให้ดูสิ่งที่เขาทำในวันนี้นะผมก็ให้โอกาสเขา
ก็ท่านนายก
เขาชี้แจงมาแล้ว
ก็ยังให้โอกาสแลมโบ้นะ
ก็ให้โอกาสเขาชี้แจง
นักข่าวไม่ลดละความอีกตอนหนึ่ง นักข่าวก็จี้ถามเลย ชาวบ้านเขาจะมั่นใจได้หรือไม่เสกสกลไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัดสรรโควต้าหวย
ฟังซิว่าจะตอบอย่างไรเชิญค่ะ
ท่านนายกคะอย่างนี้เนี่ยคือประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าคุณแลมโบ้ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัดสรรโคว
ก็ให้เขาพิสูจน์ตัวเขาออกมาสิ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันทำงานร่วมกันอยู่ไงคราวนี้ถ้าใครไม่ดีตรงนั้นมันก็ต้องลงโทษ มันหาวิธีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป ใช่ไหมงานใหญ่ก็อย่าทำให้เสียหายก็เท่านั้นเอง มันเป็นคนหนึ่งในคณะทำงาน เขาก็เป็นคนหนึ่งในคณะทำงานนะเขาก็ตั้งใจของเขา
อ่ะโอเคสรุปท่านนายกยังให้โอกาสแลมโบ้
ใช่เขาตั้งใจไงทำงานเขาตั้งใจเป็นคนในรัฐบาลนี่เขาตั้งใจทำงานนี้
อ่ะโอเค ก็ทำงานแบบถวายหัว ถวายหัว
ก็ตัวคุณแลมโบ้บอกเองเนี่ยเขาอภิรักษ์ปกป้อง
ถวายหัว เอาโอเคเอากันแค่นี้ก็แล้วกันนะ
นายกประยุทธ์ ค่ะ
เอากันแค่นี้ก็แล้วกัน